ท่านนบีบอกอย่างนี้อันอับดุลลาห์อิบนุมัสอูดท่านอิบนุมัสอูดได้รายงานมาจากท่านนบีว่ามันกอรอฮัรฟันมินกิตาบิลลาฮิฟะละฮูบิฮิฮะซะนะตุนวัลฮะซะนะตุบิอัชริอัมซาลิฮาลาอะกูลุอะลิฟลามิมฮัรฟุนวะลากินอะลิฟุนฮัรฟุนวะลามุนฮัรฟุนวะมีมุนฮัรฟุนซอฮีฮ์อัตติรมิซีนะเลขที่ สองพันเก้าร้อยสิบ นะครับเป็นหะดีษซอฮีฮ์นะดีคัดคัดมาเอาแบบแข็งๆไปเลย ถ้าแบบธรรมดามีอีกเยอะ นะที่ว่าสายมันดออีฟหน่อยนะนะสายรายงานมันอ่อนหน่อย นี่เอาแข็งๆมาให้ นะครับเขาบอกใครก็ตามที่อ่านกุรอาน นะครับอ่านกุรอานอักษรหนึ่ง เขาจะได้รับ นะ สิบความดี อักษรหนึ่งสิบความดี และอักษรหนึ่ง นะนบีบอกฉันไม่ได้บอกว่าอักษรหนึ่งคืออลิฟลามมีมอย่างนี้นะ แต่อักษรหนึ่งที่ฉันมุ่งหมายก็คืออลิฟ สิบ ลามสิบ มีมสิบ อลิฟลามมีมซัดไปสามสิบแล้ว อัลฮัมนี่มีกี่อักษรไม่รู้เราอ่านกันทุกวันเลยวันละห้าเวลาอย่างน้อย ไม่ได้เวลามาสุนัตเลยสมมุติว่า ห้าเวลานะ โอ้โห ไม่รู้เท่าไหร่ ถ้าเป็นนักเศรษฐศาสตร์นี่แบบ ยังคุ้ม ใช่ป่ะยังคุ้มเลยเสียอะไรไหมอ่านกุรอานนี่เสียอะไรไหมไม่เสียได้อย่างเดียวเลย ใช่ป่ะแล้วได้กับใคร ได้กับเรานี่แหละ ได้กับเราหรือไม่ได้ได้กับใครด้วยอ่าเพราะฉะนั้นอย่างคุ้มเลย นี่ก็คือหะดีษที่ส่งเสริมให้เราเป็นคนอ่านกุรอานมากๆนะเป็นคนที่อ่านกุรอานมากๆ